สวัสดีครับวันนี้เจก็จะพามาดูรถที่แม่แตนมอบให้นะครับ นี่ครับคันนี้ก็เป็นรถหกล้อครับที่แม่แตนมอบให้ ก็เป็น Hino Series
500
500 JO 7E ครับ เครื่อง common rail ครับ
เครื่องเท่าไหร่
เครื่อง 240 ครับ 5 สูบครับ
ดูเครื่องหน่อย
ยกไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวนะ เครื่อง common rail 5 สูบครับ
เครื่องใหม่ดิ เครื่องใหม่กิ๊บ
ใช่
แดดแห้ง
แมทแห้งครับ มีคัสซีคันนี้เป็นคัสซีไทยครับ
ดึงไม่วัดน้ำมันเครื่องดูดิ
โอ้น้ำมันเครื่องปกติครับ
เอ้ยดูความใสของน้ำมันเครื่องหน่อย นี่ครับ
ใส่เจล
ใส
ครับคันนี้เป็นคัสซีไทย ยางก็เป็นยาง825นะครับ หน้าหลังเลยครับ
เครื่องท้าย
เฟืองท้ายคันนี้เป็นเฟืองเท่าไหร่นะอาจารย์
เครื่องแปด
เฟือง8ครับคันนี้
อันนี้ต่อที่อูไหน
ก็กับ โอ้แสนสุขครับ กระบะยาว3.70 เมตรครับ กระบะคันนี้ยาว3.70 เมตรนะครับ ช่าง สีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินแก้วนะ
โอ้โหมีไม่แมงมุมด้วยมืด
อันนี้ ไปทำไมอ่ะ
ไอแมงมุม
นี่คันนี้ก็เพิ่งล้างเก็บล้างจอด
เก็บสีนิดหน่อย
รอออกงานอีกทีครับ ล้างจอดไว้ก่อน คันนี้มีเทอร์โบเลยครับเพราะว่าเป็นเครื่อง common rail ครับ
โอ้โทโบลูกเบิ่มเลย
ใช่
ภายใน
ภายในก็หัวลงเนี่ย นะครับ
เดี๋ยวเอามาเอา
ครับเนี่ยเรามาดูข้างในกันเลยครับ นี่บอกก็เป็น แดงครับแดงกับดำ คาดเหลืองได้เหลือง
ข้างในทำใหม่ทั้งหมด
ใช่ เนี่ยเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแล้ว เฮ้ยลืมให้ฟังเสียงเครื่อง แต่เครื่องเงียบกริบ อันนี้เป็นตอนเดียวนะครับไม่ใช่หัวแคปตอนเดียวครับ เป็นรถตอนเดียว
โชว์กระจกไฟฟ้าหน่อยสิ
อันนี้กระจกไฟฟ้า ไม่ใช่มือหมุนนะครับกระจกไฟฟ้าครับ นี่
นุ่น จงมองข้างไฟฟ้าเนี่ย
นี่ลืม แต่นี่พับข้างในเปล่ามันพับผิดด้านครับ
ถูกแล้วก็ต้องพับลงข้างในนั่นแหละ ผมมี air condition ด้วย
แอร์เย็นนะครับยังเย็นเลย แรงด้วยครับ นี่ก็เป็นยกดัมนะครับ มีหกเกียร์ครับคันนี้ อันนี้จะไม่มีกันไหนนะครับ
ว่าแต่มันหมุน
ครับเจก็ฝากด้วยนะครับ ถ้ามีงานอะไรก็ติดต่อเจได้นะครับ ติดต่อได้ที่ inbox แฟนเพจ ชื่อแฟนเพจว่าเจแสนดีนะครับ ครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณแม่แตนนะครับ ขอบคุณครับ ที่แม่แตนมอบรถให้ไว้ทำงานไว้หาเงินครับ ไว้เก็บเงิน ก็คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ